ในส่วนของ session ที่ 2 ของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของการทำงานเกี่ยวเรื่องของ AI นะครับเดี๋ยวทุกคนมารับชมนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับอาจารย์เอกนะครับ นี่ ปรบมือนะโอเคเชิญครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับ เดี๋ยวอย่างก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวแนะนำตัวก่อนนะครับ ตามนี้นะครับ ก็เอกพงษ์ธรเอื้อสบดิตนะครับ ชื่อเล่นชื่อเอกนะครับ ก็เรียกอาจารย์เอกก็ได้นะครับสบายๆนะครับ ก็ผมเป็นอาจารย์ประจำของที่สถาบัน 9Expert Training นะครับ ก็ผมจะดูแลในหลักสูตรที่เป็นในตัวนี้คือ Power BI นะครับก็ตั้งแต่ตัวแรกนะครับ ตัวเลยครบหมดเลยนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นส่วนของ programming นะครับ ก็คือเป็นเว็บแอปพลิเคชันนะครับว่าจะเป็น ASP ASP.NET นะครับ หรือจะเป็น ตัวของ Xamarin นะครับซึ่งเดี๋ยวในเดือนหน้าถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวจะมี Live ของผมเหมือนกัน ก็คือในส่วนของ ASP.NET นะครับ ในส่วนของ Xamarin นะเราจะได้มารู้จักสำหรับใครเฮ้ยแหมอยากรู้ programming บ้างทำไมไม่มี Live เลยนะ ก็เดี๋ยวเดือนหน้านะครับเดี๋ยวจะได้เจอนะครับ จะได้เจอนะครับ ผมจะมาแนะนำในส่วนที่เป็น Visualization ที่เป็นในกลุ่ม AI นะครับ ซึ่งเมื่อกี้นี้เราเจอไปหลายตัวแล้วอาจจะผมขออนุญาตเปิดนะครับ เมื่อกี้นี้เราเจอ Visualization ไปหลาย ๆ ตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรบ้างเนี่ยนะครับ อาจารย์เวชสอนมีอะไร มีตัวของ Map นะครับ ตัว Map นะมีอะไรอีกมี card นะครับมี Pie Graph นะครับ หลายตัวนะครับ คราวนี้ในส่วนของผมแนะนำก็คือจะมาคุยกันเรื่องของ Visualization อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ก็คือในส่วนของ AI นะครับ ซึ่งเป็นตัวเพิ่มนะครับ เป็นตัวเพิ่มขึ้นมาเป็นตัวใหม่นะครับนะครับ ที่จะมาช่วยให้เราสามารถนำข้อมูลที่คราวนี้ข้อมูลมีปริมาณเยอะมากๆนะครับ เราอยากจะรู้เทรนด์อยากจะรู้รูปแบบของมันนะครับ บางทีเนี่ย Visualization ที่เรามีอยู่เนี่ย มันใช้ได้แหละ แต่มันตอบโจทย์ยาก มันอธิบายยากนะครับ ซึ่งในตัวของ Visualization เนี่ยก็จะมีหลาย ๆ ตัวนะครับ ในส่วน Visualization นะครับที่อยู่ในกลุ่ม AI เนาะ คราวนี้นะผมต้องหลบทางไหนโอเค คราวนี้สังเกตก็จะมีเอาจริงๆจะมีอยู่ 3 ตัวนะครับ แต่ตอนนี้ถ้าโดยปกตินะครับ ปกติทั่วไปเนี่ยนะครับ เวลาที่ขึ้นมาเราติดตั้งตัว Power BI ใหม่เนี่ย เราจะเห็นแค่ 2 ตัว หรืออาจจะอันนี้ต้องลองเช็คนิดนึงนะ เพราะว่าในตัว BI ถ้าเกิดใครไปใช้ตัวเก่าๆไปดาวน์โหลดมาติดตั้งแล้วไม่ได้อัปเดตเลยนะครับ ก็อาจจะไม่เจอตัวที่เป็น Visualization ที่ในกลุ่ม AI AI ก็จะมี 3 ตัวนะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับ In นะครับตัว Key Influencer นะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะได้มาลอง ดูกันนะครับ แล้วก็จะมีตัวที่ 2 นี้ Q&A นะครับQ&A นะครับ มีตัวที่ 3 ก็คือตัวของที่เป็นตัวของ Composite Tree คราวนี้อันนี้ผมเปิดให้ดูก่อนนะว่าอยู่ที่ไหนสำหรับคนที่นะครับใช้แล้วฉันไม่เห็นมีเลยไม่เห็นขึ้นมาเลยนะครับ อยู่ที่ไหนนะครับ ผมมาเปิดให้ดู เราจะต้องมาที่ไฟล์นะครับพอดีอันนี้เราไม่ได้เป็นแบบเวิร์กช็อปเนาะก็เลยลองดูแล้วก็อาจจะค่อยลองเช็คนิดนึงเนาะผมมาที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ Option Setting นะครับ แล้วก็ไปที่ Option นะครับโอเคนะครับคราวนี้ตัวฟีเจอร์ที่เป็น AI เนี่ยเขาจะอยู่ที่นี่ครับ อยู่ที่ตัวของ Preview Feature นะครับโอเคนะครับ ถ้าเกิดของใครไม่เจอเนาะในเวอร์ชันเก่าเนี่ยมาเช็คที่นี่ได้นะครับ อย่างเช่นอีกตัวหนึ่งที่ตอนนี้เนี่ยเขาไม่ได้เอาขึ้นมาให้ ถ้าเราอยากจะใช้เนี่ยเราต้องเลือกเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือตัวนี้ที่ผมบอกเนาะ นี่นะครับ decomposition tree ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะเนี่ยถ้าเราจะใช้ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ผมลองอ้าวโอเค อันนี้มันต้อง restart เนาะแต่อันนี้เดี๋ยวผมจะไม่ได้ start เพราะตัวนั้นเดี๋ยวจะเป็นตัวที่ผมไม่ได้ใช้แต่ผมเปิดให้ดูแล้วกันนะครับ ว่ามีนะครับ คราวนี้เดี๋ยวในไฟล์นี้ผมขออนุญาต ผมจะเพิ่มอีกหนึ่งเพจนะครับ เพิ่มมามีปลาเต็มนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมมาอยากให้เห็นก่อนนะครับว่าข้อมูลที่เราใช้เป็นยังไง แล้วตัวในกลุ่ม AI เนี่ยจะมาช่วยยังไงเนาะสมมุติตอนนี้เนี่ยสังเกตนะครับ ข้อมูลของเราเนี่ยเป็นข้อมูลที่อยู่ในส่วนของผมเปิดตัว customer ให้ดูอีกทีหนึ่งเป็นเหมือนคล้ายๆอะไรครับ อันนี้เป็น feed นะครับของ customer ที่ส่งมาให้เราถูกไหมเขาก็จะมาที่ผมสนใจผมสนใจตัวนี้ ผมสนใจตัวนี้นะครับ ก็คือเอ้ยแต่ละคนเนี่ยพอ response กลับมา feedback กลับมาเนี่ยเขาให้คะแนนเรานะ ว่าเราได้คะแนนเท่าไหร่สังเกตนะ ก็จะมีในกลุ่มนี้ครับ original score เนาะ นะครับนี่ก็มีคะแนนตั้ง1ถึง10เห็นไหมมีครบทุกคะแนนเลยนะครับ คราวนี้ในตัวข้อมูลเนี่ยพอดีเขาใจดีเนาะเขาก็มีทำเรตติ้งให้เราแล้ว ว่าเรตติ้งเนี่ยเวลาได้คะแนนเขาจัดอยู่ในกลุ่มที่เป็น high กับ low นะ นะครับเนาะผมสมมุติผมลอง sort ถ้าเกิดเป็นdescending low เห็นไหม low นี่มีคะแนนอะไรบ้างครับ 1 2 3 4 พวกนี้เนาะ5นะครับงานง่ายๆเลยก็คือ1 0ถึง5เนี่ยน่าจะเป็น low นะครับ แล้วก็ 5 แล้วก็ตั้งแต่6ถึง10น่าจะเป็น high เห็นไหมคราวนี้ผมยังไม่ใช้ AI นะ ผมจะมาลองให้เห็นก่อนว่า แล้วถ้าไม่ได้ใช้ AI ผมอยากจะรู้ข้อมูลเนี่ยนะครับ ผมคราวนี้ผมอยากจะรู้ว่าอะไรดี เอ้ย เวลาที่คนเขาจะดูนะครับ ว่าให้คะแนนสูงหรือต่ำหรือพูดง่ายๆคือ rating เนี่ย high เนี่ยนะครับ หรือ Role เนี่ยนะครับมันมี key หรือมันมีสิ่งอะไรเนี่ยนะครับที่มาเป็นตัว มีผล กับการตัดสินใจว่าจะเลือกคะแนนให้สูงนะหรือต่ำบ้าง คราวนี้สมมุติตอนนี้นะครับ ผมลองเอาแบบธรรมดาก่อน ธรรมดา ธรรมดาคือผมใช้ตาราง ใช้ table ไหมนะครับผมใช้ table ธรรมดาเลย ก็คลิกที่ table นะครับ นะครับโอเค คราวนี้เมื่อกี้ผมบอกว่าอะไรนะ ผมบอกว่าผมอยากจะรู้เรื่อง rating ถูกไหม rating ของผมพอดีอยู่ในตัวไหนเนี่ยอยู่ใน customer table นะครับ ผมลากมาง่ายๆเลย การใช้ visualization ในง่ายมาก ถ้าเราเตรียมข้อมูลดีเนาะเป็นการลากลากแล้วใส่วางให้ถูกมันขึ้นให้ งั้นสังเกตตอนนี้บนหน้าจอเราเดี๋ยวผมขออนุญาต ขยายตัวตารางง่ายๆเนาะให้ตัวหนังสือใหญ่ๆหน่อยนะครับ ก็จะได้เห็นชัดๆทุกคน โอเค ตอนนี้น่าจะโอเคนะ ตอนนี้ rating มี high กับ low สองอันนะครับ คราวนี้ผมอยากรู้แล้วว่าเอ้ยแล้ว นะครับ ถ้าเป็นคนที่ตัดสินใจโอเคนะครับ แต่ละอะไรดีนะครับ เอ๊ะประเทศมีผลยังไงประเทศนะครับ อยู่ที่ตัวของ geography เนาะ เอาประเทศผมเอาประเทศมาดูนะ ผมก็เอาประเทศมาใส่ ปึ๊บ โอเค ผมอยากให้รู้ด้วยว่ามีค่าเท่าไหร่ นะวิธีการใส่ง่ายมากก็คือเราจะใส่ในตารางก็ได้เนาะถ้าเป็น table นะครับ หรือผมมาคลิก table ผมจะมาใส่ตรงนี้ก็ได้ อย่างเช่นผมอยากรู้จำนวนด้วย รู้ว่าเอ๊ะมีกี่คนที่ให้เป็น high หรือว่าผมเอา company โอเค customer ปึ๊บโอเคนะ ก็จะรู้แล้วโอเคนะผมก็จะรู้แล้วเอ้ยโอ้ ลองมาดูข้อมูลตอนนี้ก่อนนะครับ ในกลุ่ม high ประเทศไหนเยอะสุดครับ UK ถูกปะเห็นตรงกันไหม UK เนาะนะครับแต่ว่าเอ้ยถ้าเกิดลูกค้า UK เนี่ยให้เราคะแนนค่อนสูงเยอะนะนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวของต่างก็ UK เหมือนกันเห็นไหมเรามาเป็นฝรั่งเศสเนาะสเปนโอ้อันนี้ก็ high นะครับ แล้วก็ low เห็นไหมคราวนี้เราอันนี้ปัจจัยเดียวนะเอ้ยประเทศมีผลไหมเวลาที่คนจะเลือกสูงให้คะแนนเราสูงหรือต่ำคราวนี้ผมบอกว่าเอ้ยเนี่ยประเทศก็ไม่พอผมอยากจะรู้ว่าแล้วเขาอยู่ role หน้าที่เขาเป็นอะไรสมมตินะ ผมเอา role นะครับ role อยู่ที่ไหน ขอดูนิดนึง โอเค role อยู่นี่ ผมเอา role in organization มาใส่เพิ่มอีกผมขอสลับนิดนึง โอเคครับอ่ะตอนนี้ผมขออนุญาตซูมนะ เห็นชัดๆกับข้อมูล คราวนี้สังเกตไหม เราก็จะบอกว่า เอ้ย คนที่ให้ high เนี่ยเป็น UK customer เป็น consumer เท่าไหร่นะ แต่สังเกตอันนี้แค่ 2 ปัจจัยเองนะครับ เริ่มปวดหัวยัง เริ่มปวดหัวแล้ว เฮ้ย โอ้โห แล้วสรุปเนี่ย แล้ว UK customer consumer ให้เท่านี้ฝรั่งเศสให้เท่านี้ เอ้ย ถ้าเป็น low เป็นไงเห็นไหมนี่อันนี้แค่ 2 ปัจจัยนะครับ โอ้ปวดหัวมากนะครับ เริ่มงงแล้วใช้อะไร อะไรที่มีผลต่อการตัดสินใจคะแนนสูงคะแนนต่ำนะครับ คราวนี้เขาบอกแบบนี้มันดูยากเห็นไหม Visualization ตัวนี้ดูยากผมใช้ AI นะครับ ตัวที่ผมจะใช้นะครับคือตัวของ Key Influencer ชื่อก็บอกแล้วนะครับ Key นะครับ Influencer เนี่ยนะครับแปลว่ามีอิทธิพล แปลว่า สิ่งใดที่มีอิทธิพลกับข้อมูลที่เปลี่ยนไปบ้างนะครับ อย่างเช่นเฮ้ยถ้าเปลี่ยนประเทศมันมีผลเปลี่ยนไหมนะครับ ถ้าเป็นตัวของ role มีผลยังไงนะครับ คราวนี้ผมลองตัวนี้ผมลบทิ้งเนาะ โอเค ผมเลือกตัวนี้ครับ ผมเลือกเป็น key influencer ตัวนี้นะ ตัวนี้ ซึ่งถ้าใครเป็นเวอร์ชันใหม่เนาะน่าจะมีอยู่แล้วนะครับ น่าจะอยู่แล้วนะครับ โอเค นี่นะ ตัวนี้นะครับลองเอาเมาส์มาอยู่ได้ นะครับโอเคตัวนี้ นะครับนี่ key influencer โอเค ผมคลิกทีหนึ่งโอเค ครับโอเค เราจะได้หน้าตาตัวนี้ขึ้นมา ดูอลังการงานสร้างมากนะครับ กับ visualization ตัวนี้ โอเค อ่ะผมขยายให้ใหญ่ๆ โอเค คราวนี้มาดูสิ่งที่เราใส่นะครับ อย่างแรกเมื่อกี้ผมบอกว่าอะไร ผมจะดูตาม rating ถูกไหมนะครับ ใช้ง่ายมากนะครับผมก็อะไร ผมก็เอาตัว rating ครับ เดี๋ยวลองดูความมหัศจรรย์ของมันนะ เอา rating มาใส่ที่ analyze ปึ๊บ เรียบร้อย เห็นไหมตอนนี้สังเกตนะครับ ด้านบนนะครับ ด้านบนนะครับ ขึ้นแล้วว่าสิ่งที่จะดูเนี่ยคือจะดูในส่วนไหนนะครับ high หรือ low เปลี่ยนได้นะครับโอเค นะอันนี้ผมคลิกให้ดูเนาะโอเคคราวนี้ข้างล่างก็บอก no field to expand by นะครับแต่ว่ายังไม่ได้บอกเลยนะว่าแล้วจะดูด้วยอะไรนะเมื่อกี้นี่ผมมีอะไรบ้างครับ ผมมี country ผมเอาเหมือนเดิมนะ ผมเอา country country หาก่อน โอเคcountry นะครับ ผมมาใส่ที่ expand ปุ๊บขอ analyze running analysis ปุ๊บ นะครับ รู้ยังครับเห็นไหม คราวนี้ตัวนี้ก็บอกอะไรเรานะครับ ตอนนี้ผมเลือกที่ตัวของ I นะ เห็นป่ะเขาบอกแล้ว เอ้ย ถ้าประเทศอยู่ใน เยอรมันนะ จะมีผลต่อการตัดสินใจนะครับ ว่าจะให้มีผลให้คะแนนสูงหรือต่ำยังไงนะ อันนี้คือคะแนนสูงนะแปลว่า เอ้ย ถ้าอยู่ในเยอรมันเนี่ยมีผลเยอะนะครับ ยองมา UK เอ้ย ผมเปลี่ยนดีกว่า ผมอยากดูที่ row ปึ๊บ ฝรั่งเศสไหมครับ นะครับ นะ โอเค เดี๋ยวด่วนส่วนด้านขวามือเดี๋ยวเราจะ ไปผมจะอธิบายจริงเนาะตอนนี้เราลองให้เนี่ยสมมุติเรามีปัจจัยเพิ่มทำไงง่ายๆใส่เพิ่มครับ คราวนี้ผมจะดูด้วย row นะครับ row ก็ row in organize มาใส่เพิ่ม ปึ๊บเขาคำนวณใหม่นะคราวนี้เปลี่ยนไปแล้วเห็นไหมครับ ผมซูมให้ดูคราวนี้เปลี่ยนไปแล้วกลายเป็นปัจจัยหลักที่บอกว่าให้คะแนนสูงเป็นอะไรครับ Role in Organize in Publisher แล้วเพราะว่าอันนี้เป็นตัว key ที่ส่งผลเห็นไหมดูง่ายกว่าตารางนี้ไหมครับเห็นไหมคราวนี้ดูรู้เลยอ๋อนะครับตัว role นะครับที่เป็น publisher มีส่งผลมากสุดต่อไปก็เยอรมัน UK แล้วตามหลัก ดู ปึ๊บโอเคนะครับนะ เป็นตัวของ role in consumer นะครับมีผล งั้นแปลว่าอะไรง่ายเลยนี่คราวนี้เราอยากรู้อะไรอีกเราก็ใส่เลยนะครับอย่างเช่นต่อมาผมบอกว่าผมเอาธีมเดี๋ยวให้ดูข้อมูลก่อน ธีมคือตัวนี้นะครับเป็นเหมือนคล้ายๆชนิดเนาะว่าตัวงานเนี่ยเขา ในส่วนที่เขาใส่สร้างตัวของ ticket ขึ้นมานะครับ เขา คอมเมนต์ในเรื่องไหนนะครับในกลุ่มไหนเนาะโอเคผมก็เอาธีม อยู่ที่ customer โอเค มาใส่ โอเคอยากรู้อะไรอีกครับผมอยากรู้ ประเภทของลูกค้าsubscribe นะครับช่างโอเค ก็เอาตรงนี้ ใส่เพิ่มอีก ปึ๊บ เย่โหอันนี้กี่ปัจจัยอะเนี่ย4ปัจจัยเห็นปะ เราสามารถจะรู้ตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะ นะก็เป็น ผมเปลี่ยนเป็น high ผมอยากรู้ว่าเอ้ยที่เขาให้เรทเราสูงๆเนี่ย อาจจะมีผลจากอะไรบ้างครับหนึ่งนี่ Euro Publisher นะมีผลมากสุดต่อไปคืออะไรครับเป็น subscribe คือลูกค้าชนิดที่เป็น basic นะหรือธีมเป็น price ก็มีผลมากเห็นไหมเขาจะเรียงจากมากไปน้อยเห็นไหมว่าอะไรที่มีผล นะ หรือถ้าเราบอกว่าเฮ้ย สมมติเราอยากจะโอ๊ยคนที่ให้คะแนนเราต่ำๆอ่ะเราจะไปแก้ไขเราควรจะไปเล็งกลุ่มไหนเป็นหลักเราก็มาดูที่ role ครับ เห็นไหม ไหมครับคราวนี้รู้อ๋อ consumer นะ role organize เป็น consumer อันนี้อย่างแรกเลยนะธีมเป็น usability นะครับ ธีมเป็น security นะครับเห็นไหมครับพวกนี้ จะสังเกตว่าตัวภาพดูง่ายกว่าไหมดูง่ายกว่าตารางเมื่อกี้เยอะแยะเลยถูกไหม นะครับตัวนี้ใช้ง่ายมากนะครับ นะครับ โอเค คราวนี้เมื่อกี้นี้ เราดูเฉพาะฝั่งนี้นะครับดูเฉพาะฝั่งด้านขวามือเนาะ โอเคดูเฉพาะฝั่งด้านขวามือนะครับโอเคด้านซ้ายมือด้านซ้ายมือผมพูดผิดนะครับคราวนี้ด้านขวามือนะครับที่น่าสนใจคืออะไรนี่เขาก็จะบอกเกณฑ์สมมติถ้าเกิดเราเลือกตัวของ ตัวคีย์ตัวไหนตัวส่งผลตัวไหนนะครับเห็นไหมเขาจะเปลี่ยนไปตามในเรื่องนั้น ว่าอะไรที่เป็นคีย์ส่งผลมากน้อยเห็นไหมครับนี่คลิกเล่นได้นะครับคลิกดูได้ นะครับคลิกดูได้นะครับโอเคนะครับคราวนี้สิ่งที่น่าสนใจอีกคือตัวนี้ครับนี่ ไปดูตัวนี้ดีกว่า top section top segment ขอโทษนะพูดผิด อันนี้โอเค นะครับ ตรงนี้เมื่อกี้นี้เนี่ยมันเป็นเรื่องเดียวถูกไหมถ้าเป็น key เนี่ยเขาเรียงลำดับครับ จากมากนะครับลงมาน้อยนะครับนะครับ คราวนี้ถ้าเราบอกว่าเป็น top segment ปึ๊บนี่เขามาเป็นรูปนี้ครับเขาแบ่ง segment ให้เลย 1 2 3 4 สมมตินี่มี5 segment นะครับ ผมลองคลิก segment แรก 30% นะ row ปึ๊บนี่ มีแอนิเมชันด้วยนะครับ อันนี้บอกว่าอะไรครับ segment ที่ส่งผลกระทบมากที่สุดก็คืออะไรครับนี่ครับ role ที่ไม่ได้อยู่ใน publisher เห็นไหมและ subscribe ที่เป็น premium Theme security วันนี้มีผลมากสุดเลยในการ ที่จะคอมเมนต์บอกได้คะแนนไม่ดีแปลว่าพูดง่ายๆคือเนี่ยกลุ่มนี้คือเป็นกลุ่มที่ให้คะแนนเราไม่ค่อยดีเลย งั้นเราควรจะไปใส่ใจไหมล่านะครับ ถ้าเราจะแก้ปัญหาเฮ้ยอยากให้คะแนนเราดีขึ้น กลุ่มนี้เราต้องไปใส่ใจ ซึ่งถ้าภาพเราเห็นเป็นทำเป็นตารางครับ เราไม่เห็นภาพแบบนี้นะ ดูยากนะ ดูยาก ตัวนี้ทำให้มันดูง่ายขึ้นนะครับ หรือจะเป็นเปอร์เซ็นต์รองลงมานะ อันนี้ก็เป็น segment อื่นๆเห็นไหมครับ segment อื่นๆ อันไหนมีผลบ้าง คราวนี้ผมเปลี่ยนเป็น high มั่งดีกว่า high บ้างโอเค ครับนี่ high ก็มี4 segment อะไรที่ให้คะแนนเราสูง สังเกตนะครับ เห็นไหม ถ้า role เป็น publisher สรุป publisher เนี่ยเป็นกลุ่มที่ให้คะแนนเราสูงมากในเกมนี้ตีเป็น price เห็นไหมครับ รองลงมา publisher อีกแล้วนะครับ ถ้าไม่อยู่ใน publisher ต้องเป็น basic นะครับนะ อันนี้ก็จะบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดเป็นกลุ่มที่ไม่ได้อยู่ใน publisher นะ แต่อยู่ในกลุ่ม basic ก็ถือว่าสูงนะ นะครับ หรือถ้าเป็น premium แล้วเป็น price เห็นไหมครับ เขาบอกในปัจจัยที่มันส่งผลหมดเลย อันนี้เป็น visualization ที่เป็นในกลุ่ม AI ซึ่งปกติเนี่ยข้อมูลตัวนี้เมื่อกี้ อาจารย์ฮิเวน่าให้ดูข้อมูลแล้วเนาะ ถามว่าข้อมูลนี้มี feed นะครับ กี่รายการนะครับ มี feedback กี่รายการมาให้เราดู 45,000 เยอะไหม เยอะพอสมควรนะครับ งั้นสังเกตว่า visualization ตัวนี้มันจะช่วยในการสรุปข้อมูล แบบ AI ให้เราสามารถตอบดูข้อมูลที่มันซับซ้อนที่มันสัมพันธ์นะครับ กันได้ง่ายขึ้น เห็นไหม นะครับ อันนี้ก็ลองไปใช้ดูนะครับ คราวนี้สมมุติเราบอกว่าเอ้ย แต่ผมอยากจะดูเฉพาะเมื่อกี้เราได้เรียนได้ลองใช้ตัวของ slicer ไปแล้ว สมมุติอันนี้ผมใส่ slicer เหมือนเดิมเพิ่มนิดนึงเนาะ ผมบอกว่าผมอยากจะรู้เรื่องของ ดูตามขนาดของ company size เหมือนเมื่อกี้นี้ ผมก็เลือก company size นะครับ แล้วผมก็ทำเหมือนเดิม ผมก็ทำเหมือนกันนะ เป็น slicer โอเค แต่อันนี้ผมเป็น checkbox ก็ได้ นะครับ ครับ ไหนโอเคเหมาะสมกับข้อมูลใดเหรอครับคราวนี้ key เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเหมาะสมกับข้อมูลที่ เป็นคล้ายๆเป็นการวัดค่าครับว่าคุณจะเป็นข้อมูล choice ที่มันเล็กๆส่วนใหญ่จะพวก แบบสอบถามอะไรเงี้ย นะครับแบบสอบถามดีไม่ดี นะครับ work ไม่ work อย่างเงี้ยแล้วเราอยากจะดูอะไรมีผลส่วนใหญ่ที่ผมใช้ก็จะเป็นข้อมูลอย่างเช่นการประเมินผลการวัดผลแบบเนี้ยเหมาะนะครับหรืออะไรที่มันมี key ปัจจัยที่มันหลายอย่างมากผสมผสานหลายอย่างมากนะครับนะครับคือข้อมูลที่มันเปลี่ยนไปเนี่ยมันอาจจะเกิดจากผลของสิ่งใดหลายๆสิ่งที่มันกระทบนะครับแล้วเราอยากจะรู้ว่าอะไรที่มันกระทบบ้าง ส่วนใหญ่ก็แบบสอบถามเนี่ยเหมาะนะครับแบบสอบถามนะครับการวัดผลนะครับเหมาะนะครับจะไม่ได้เหมาะกับข้อมูลที่เป็นวัดเป็นตัวเลขจำนวน เท่านี้เท่านี้เท่านี้เป็นตัวเลขเนี่ยไม่เหมาะนะครับนะครับเพราะว่าตัว key เนี่ยมันคืออยู่ด้านบนตัวนี้อยากจะดูว่ายังไงนะครับอันนี้ไหมโอเคเนี่ยไหม มากน้อยได้เพิ่มขึ้นลดลงก็ได้นะ อย่างเช่นเอ้ยถ้าเกิดเมื่อมี key นี้เข้ามีสิ่งนี้เข้ามาแล้วข้อมูล ค่ามันเพิ่มขึ้นหรือเปล่า หรือเมื่อมี key นี้มาค่ามันลดลงไหมแบบนี้ก็เหมาะนะครับใช้ได้เหมือนกันเนาะ โอเคนะครับ นะครับอันนี้ผมเพิ่ม slicer แต่ ผมใช้เป็น checkbox นะครับคราวนี้ผมก็กลับมาที่ key นะครับ ข้อดีของ Power BI ก็คือมันเป็นตัวของเขาเรียกว่าฟิลเตอร์นะครับคราวนี้พอเราใส่ตัวของ slicer ตัวนี้นะครับปกติถ้าเราไม่คลิกตรงนี้พอดีเมื่อกี้อาจารย์เทเวศสอนเรียงแล้วเพราะฉะนั้นสังเกตเนาะอันนี้ข้อมูลเรียงหมดแล้วนะครับนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ลำดับมันก็เลยถูกนะครับน้อยกว่า 5,000 มาก่อนนะ5,000 เพราะฉะนั้นเคสนี้เรื่องลำดับเดี๋ยวขอเพิ่มเติมจากของอาจารย์เชเวศนิดนึงนะครับก็คือถ้าเกิดข้อมูลที่เราแสดงนะครับลำดับมีความสำคัญ อย่างเช่นเมื่อกี้มีคนถามเดือนปกติเนี่ยเดือนเนี่ยเป็นชื่อเดือนถูกไหม January นะครับFebruary เนี่ยนะครับนะครับสังเกตเวลาเราเอาเดือนตรงนี้มาเรียงเนี่ยมันจะเรียงตาม A B C นะครับซึ่งมันจะไม่ถูกเนาะงั้นวิธีทางแก้ก็ทำแบบอาจารย์เชเวศนี้แต่เราต้องมีคอลัมน์ลำดับที่ถูกต้องมาก่อน อย่างเช่น January ต้องมีลำดับให้รู้ว่าเนี่ยเป็นเดือน1เดือน2เดือน3เดือน4แล้วเรียงด้วยลำดับนั้นหรืออีกเคสหนึ่งที่เท่าที่ผมสอนแล้วผมเจอนะของนักเรียนยิ่งหน่วยราชการเนี่ยมักจะเจอเคสนี้บางที่เนี่ยจะเจอแบบนี้ครับเรามี ใน กระทรวงเนี่ยก็จะมีกรมหรือมีหน่วยงานข้างในถูกไหมคราวนี้เวลาลำดับหน่วยงานมันมีเรื่องความสำคัญอยู่มันไม่ได้เรียงกอไก่ขอไข่นะครับนะครับนะอย่างเช่นสำนักปลัด ปกติเนี่ยก็จะ ใหญ่สุดนะครับสูงสุดเนาะงั้นเราก็มักจะอยู่อันดับหนึ่งแต่ถ้าเกิดเราสำนักปลัดอยู่สอเสือถูกไหม นะครับงั้นเราเรียงกอไก่ขอไข่สอเสืออยู่ล่างสุดครับวิธีการก็คือเราต้องมีคอลัมน์ลำดับนะครับที่ถูกต้องก็คือต้องไปบอกว่าสำนักปลัดต้องอยู่หมายเลขหนึ่งแล้วเรียงด้วยคอลัมน์นั้นช่วยได้ครับช่วยได้เนาะโอเคนะครับอันนั้นอธิบายเพิ่มนะครับเผื่อใครจะเอาไปใช้นะครับคราวนี้ผมก็เลยลองมา search เนาะคราวนี้ตอนนี้พอผมไม่ได้คลิกนะครับอันนี้ถามว่าเราสามารถกำหนดค่าปัจจัยได้หรือเปล่าเช่นปัจจัย1ส่งผล 20% ปัจจัยที่2คือคำว่าปัจจัยตัวนี้มันในนี้มันบอกอยู่แล้วฮะว่า ข้อมูลที่ปัจจัยไหนส่งได้เท่าไหร่โดยเราไม่ต้องกำหนดเพราะมันดูตามจากเนื้อข้อมูล เนาะมาดูตามจากเนื้อข้อมูลมาว่าข้อมูลที่มาเนี่ยจากที่เปลี่ยนไปเนี่ยมันมีส่งผลกี่เปอร์เซ็นต์อย่างเช่นตัวนี้เนี่ยตัวนี้ก็จะบอกนะครับ เนี่ยนะครับว่าอะไรยิ่งถ้าอะไรอยู่บนนะครับนี่ตัวบนนี้ส่งผลเยอะนะครับคือมันตามเนื้อข้อมูลพูดง่ายๆนะครับ เนี่ยอะไรที่ยิ่งเยอะแปลว่านี้ส่งผลเยอะอะไรน้อยส่งผลน้อยตามปัจจัยแต่ละปัจจัยนะครับ QC inspection มาทำAI ได้ไหมทำได้นะครับจริงๆข้อมูล QC ก็โอเคนะเพราะ QC ยิ่งน่าจะได้ใหญ่เลยอย่างเช่นเอ้ยเวลาเราเก็บข้อมูลเป็นงานแต่ละงานเก็บข้อมูลมาแล้ว QC สรุปออกมาปุ๊บมีผ่านอันนี้ไม่ผ่านคราวนี้เราอยากรู้แล้วเอ้ยไอ้ที่ผ่านเนี่ยข้อมูลตั้งเยอะแยะเนี่ยมีปัจจัยเยอะแยะเลย นะครับเนาะ แล้วมันไม่ผ่านเราอยากจะรู้สรุป ที่ไม่ผ่านเพราะอะไรมันเป็นตัวที่สำคัญอันนี้เหมาะเลยนะครับงั้น QC ก็เป็นตัวที่เหมาะแล้วก็ใช้ได้นะโอเคนะครับคราวนี้อันนี้ผมก็เลยสมมติเมื่อกี้นี้พอเราไม่คลิกนะ slicer เนี่ยนะครับก็เป็นข้อมูลทั้งหมดโอเคไหมเป็นข้อมูลทั้งหมด คราวนี้ผมอยากดูเฉพาะเอ้ยเอาเฉพาะ company ที่น้อยกว่า 5,000 นะคราวนี้สังเกตนะครับ นะครับตัวนี้ก็จะเปลี่ยนไปแล้วเห็นไหมงั้นข้อมูลก็เปลี่ยนไปว่าถ้าเกิดเป็น customer company ที่ไซส์เล็กหน่อยปัจจัยอาจจะเปลี่ยนแล้วนะครับถ้าใหญ่ขึ้นมาตรงกลาง อะไรเป็นปัจจัยอะไรนะครับมากที่สุดปัจจัยอะไรเห็นไหมครับส่งผลเนาะคราวนี้เราสามารถจะฟิลเตอร์ได้นะครับแล้วเราก็สามารถฟิลเตอร์ได้มากกว่า1อันด้วยนะอย่างเช่นเนี่ยผมฟิลเตอร์ให้ดูเพิ่มสมมติบอกว่าผมใส่ country ไปแล้วนี่โอเคงั้นไม่ไรละใส่ country ไปแล้วนะครับนะอันนี้ตัวอย่างให้เห็นง่ายๆนะครับว่าตัวนี้จะเป็นตัวของ Visualization ที่อยู่ในกลุ่ม AI ที่จะมาช่วยสรุปค่าจากข้อมูลคิดดูดิข้อมูล 40,000 50,000 นะครับซึ่งเยอะมากถูกไหมแต่มันมาสรุปให้เราเห็นภาพง่ายเลยว่าอะไรมันมีส่งผลกระทบหลักนะครับกับข้อมูลทำให้มันดูง่ายมัน ลดความซับซ้อนนะครับในการจัดการนะครับ คราวนี้เวลาสมมติอาจารย์ชริเวศเนี่ยทำเสร็จแล้วเราเอาขึ้น cloud ไปแล้วนะครับ ก็คือขึ้นตัว service ไปแล้ว คราวนี้แบบนี้เรามาทำเพิ่มแล้ว เราจะมาทำเพิ่มแล้วเราอยากอัปเดตทำยังไงง่ายมากนะครับแต่ผมทำหน้า mobile ก่อน หน้า mobile เมื่อกี้จำได้ไหมอยู่ไหนนะครับ ก็ที่ view นะครับ แล้วก็ตัวของ phone layout เนาะโอเค ผมก็จะ สมมติผมก็เอาตัวนี้ไว้ปึ๊บโอเค นะครับก็นี้ โอเคเอาประมาณนึงเนาะเพราะว่ายังไงเนี่ย scroll ได้อยู่แล้วนะ scroll ได้นะครับโอเคเรียบร้อย นะครับโอเคเสร็จแล้วผม save ทีหนึ่ง เรียบร้อยนะครับ คราวนี้ผมลองเอาขึ้นไป ถ้าเกิดเป็นไฟล์ที่เราทำแล้วนะครับมีการแก้ไข ง่ายมากจะอัปเดตก็แค่ publish นะครับpublish ใหม่ ปึ๊บโอเคเขาบอกให้ save นะครับเดี๋ยวผมตรงนี้นิดนึงนะครับลืมไปคราวนี้ เวลา publish ผมบอกเพิ่มนิดนึงเนาะคราวนี้เวลาเรา publish เนี่ยหน้าตาเราเป็นยังไงเนี่ยนะครับ เวลาเอาขึ้นไปก็จะเป็นแบบนั้นนะความหมายของผมคือถ้าเราอยากจะเอาขึ้นไปปุ๊บให้เขาเห็นหน้าแรกเราต้องอยู่ที่หน้าแรก นะครับอยากให้เขาอยู่นะดูหน้า3เปิดมาปุ๊บเจอหน้า3เราต้องอยู่หน้า3เลือกอะไรไว้ มันจะส่งผลหมดเลยนะกับข้อมูลที่แสดงนะครับโอเคงั้นตรงนี้ผมขออนุญาตแบบนี้ก็คือไม่เลือกอะไรเลยนะครับแล้วผมก็ไปที่เพจหนึ่งเนาะโอเคผม save อีกทีหนึ่งโอเคผม publish นะครับ yes โอเคก็อันนี้เมื่อกี้อยู่ production เนาะก็เหมือนเดิม โอเค won't replace ไหมก็ yes ไป โอเคเรียบร้อยแล้วคราวนี้ผมไปดูเมื่อกี้นี้อาจารย์ชเวศให้ดูผ่านทางมือถือแล้วเนาะโอเคคราวนี้ผม ไปดูผ่านทางตัวของ service นะครับคราวนี้ไหม เราเปิด report มาเป็นไงครับสังเกตว่าเราจะอยู่ที่หน้าที่เรา save เห็นไหมครับหน้าแรกนะครับเปลี่ยนหน้า2นะครับหน้า3ตอนนี้หน้า3ที่เราเพิ่งทำเมื่อกี้นี้เพิ่มขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ นะครับเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ เนาะอันนี้รอประมวลเรียบร้อยนะครับดูข้อมูลได้เหมือนกัน โอเคไหมครับนี่นะครับอยากจะดูเรื่องอะไรนะครับ นะเห็นไหมครับ โล กรอง ข้อมูลก็ได้นะครับอย่างง่ายๆครับเวลาทำนะครับทำเสร็จวิธีอัปเดตก็คือ publish ใหม่นะครับreport นะครับก็จะเปลี่ยนไปตามที่เราทำแล้วนะครับโอเคนะในส่วนของผมนะครับก็มารีวิวเนาะให้ดูในส่วน Visualization ที่เป็น AI แบบง่ายๆนะครับนะครับ ในส่วน AI เนี่ยก็จะอยู่ในหลักสูตรที่เป็นตัวของ Power BI ในส่วนของ Visualization เนอะยังมี AI ตัวอื่นที่น่าใช้อีกนะครับน่าใช้อีกนะครับซึ่งเดี๋ยวอาจจะมีโอกาสมีเวลาเราก็อาจจะ มาเจอกันนะครับนะครับแล้วเอามาดูก่อนแล้วก็แน่นอนใครเป็นสาย programming นะครับเดี๋ยวเดือนหน้าเจอกันแน่นอนนะครับเราก็จะมีไลฟ์นะครับที่เป็น programming แล้วเรามาเจอกันอีกทีนะครับก็เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมส่งให้อาจารย์ชลิเวศต่อเนาะนะครับโอเคขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณครับ
ก็โอเคสำหรับไลฟ์นี้นะครับโอเคทุกคนได้เห็นตัว Visualization นะครับในหลากหลายรูปแบบเนาะแล้วก็รวมถึงเรื่องของฟีเจอร์เรื่องของ AI นะซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ในการเอาไป apply ใช้ในงานของทุกท่านนะครับแล้วก็คิดว่า ไลฟ์นี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ ก็ฝากติดตามนะครับที่เพจของตัว Facebook ของ 9Expert Training นะครับโอเคแล้วก็ทุกๆอีเวนท์ที่เราจัดนะครับก็คิดว่าคือทางอาจารย์ทุกท่านเนี่ยตั้งใจเป็นอย่างมากเลยนะครับในแต่ละไลฟ์นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับนะดังนั้นในส่วนของการเรียนของเราก็จะเป็นสไตล์ประมาณนี้นะครับเป็นเวิร์กช็อป อันนี้คือในคลาสเต็มนะซึ่งตอนนี้ก็คนติดต่อมาเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับดังนั้นก็ถ้าใครสนใจก็เรียนเชิญนะครับนะในส่วนของ Power BI เองในส่วนของExcel เองนะครับซึ่งสามารถเข้าไปดูรายละเอียดในเว็บไซต์ 9Expert Training นะครับใครสนใจนะก็ฝากติดตามนะครับโอเคขอบคุณคุณปีเตอร์คุณมนชัยคุณนาตาชานะครับคุณภารณีนะครับมากๆนะครับแล้วก็ติดตามกันในไลฟ์หน้านะครับนะสำหรับวันนี้ไว้เท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ ครับ